กฎแห่งกรรม เรื่อง อานิสงส์ปลูกต้นโพธิ์ การรักษาตนให้พ้นจากภัยในสังสารวัฏ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิต และเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็ควรเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ในการที่จะสั่งสมบุญบารมี และหมั่นระลึกถึงพระรัตนตรัยให้ได้ตลอดเวลา จนกว่าจะได้เข้าถึงและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเรา ชีวิตในสังสารวัฏนั้น จึงจะปลอดภัยจากอบายภูมิ ถ้าหากขยันหมั่นเพียรเอาจริงเอาจังในการปฏิบัติธรรมะ ชีวิตของเราก็จะมีคุณค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ มีภาษิตที่ปรากฏอยู่ในอสนโพธิยเถราปทาน ความว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าติสสะเป็นสยัมภู เป็นอัครบุคคล ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดปลูกต้นโพนี้และกระทำพุทธบูชาโดยเคารพ เราจะพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจะได้เสวยเทวราชสมบัติในเทวดาทั้งหลาย ตลอด30 กัป และจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ64 ครั้ง เคลื่อนจากดุสิตพิภพแล้ว อันกุศลมูลตักเตือนเสวยสมบัติ ทั้งสองแล้ว จักรื่นรมอยู่ในความเป็นมนุษย์ ผู้นั้นมีใจแน่วแน่เพื่อความเพียรสงบระงับ ไม่มีอุปธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วจักไม่มีอาสวะเข้าถึงพระนิพพาน การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญพุทธานุสติอย่างเต็มกำลังนั้น เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดมาเป็น ผู้สร้างบารมี เราชาวพุทธทั้งหลายจะต้องรู้จักขวนขวายแสวงหาบุญใส่ตัวเสมอ การสร้างบุญแต่ละอย่างที่มีบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกนั้น เป็นแบบอย่างที่ดีของการสร้างความดีของนักสร้างบารมีในรุ่นหลัง และในครั้งนี้ มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ก็นำมาเล่าให้ฟังก็เพื่อจะได้เกิดความเชื่อมั่นว่า บุญเล็กบุญน้อยที่เราตั้งใจสั่งสม เอาไว้ในพระศาสนานั้น โดยมีใจน้อมไปในพระพุทธเจ้าเป็นทางมาแห่งพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล อย่างไม่มีประมาณ อย่างคาดคะเนไม่ถึงกันทีเดียว เนื้อความแห่งพระคาถานั้นเป็นใจความที่สำคัญยิ่ง เพราะเป็นพระดำรัสอันเป็นมงคลของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสถึงอานิสงส์แห่งการรักษาต้นไม้ แห่งการตรัสรู้ธรรมะ นี่ก็น่าจะเป็นบุญอีกงบหนึ่ง ที่ทุกท่านควรจะรับทราบเอาไว้ เพราะเมื่อมีเจตนาต้องการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่ทำไปไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาลทั้งนั้น มีผู้ที่สร้างบารมีท่านหนึ่ง ได้สร้างบุญพิเศษด้วยการปลูกต้นไม้ น้อมถวายบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระรูปนี้มีนามว่า อาสนะโพธิยเถระเจ้า ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์สาวกองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาลที่ได้เสวยผลแห่งบุญอันเกิดจากการบูชาเนื้อนาบุญผู้เลิศ พระเถระรูปนี้ ในอดีตกาลท่านเคยเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ และได้บำเพ็ญบุญกับพระพุทธเจ้ามาแล้วหลายพระองค์ สั่งสมบุญบารมีทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งความปรารถนาพระนิพพานมาโดยตลอด จนมาถึงในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าติสสะ ท่านก็ได้มาเกิดในเรือนของผู้มีตระกูลแห่งหนึ่ง แม้ไม่ใช่ตระกูลที่ร่ำรวยอะไรนัก ฐานะก็เพียงปานกลางเท่านั้น ครั้นได้เจริญเติบโตขึ้นในท่ามกลางหมู่ญาติและครอบครัวที่อบอุ่น อยู่มาจนกระทั่งได้ข่าวการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามติสสะ พระพุทธองค์ทรงประกาศพระสัทธรรม ไปทั่วพื้นชมพูทวีป กิตติศัพท์อันงามของพระพุทธองค์ได้ฟุ้งขจรไปไกล บัดนี้ พระพุทธเจ้าผู้เลิศอุบัติขึ้นแล้วในโลก พระธรรมของพระองค์งดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย สามารถระงับทุกข์ต้นเหตุแห่งทุกข์ได้อย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ชาวชมพูทวีปต่างก็พากันกล่าวขานกันไปทั่ว กุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ พอได้ฟังอย่างนั้นก็คิดว่า เมื่อไรหนอพระศาสดาจะเสด็จมาโปรดเรา แล้วสักวันหนึ่ง เราคงจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา และได้ฟังธรรมในสำนักของพระพุทธองค์ จนถึงวันหนึ่ง พระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จไปถึงเมืองที่กุลบุตรนี้อาศัยอยู่ มีพุทธบริษัทมากมายเดินทางไปเฝ้าพระบรมศาสดา ชนิดที่เรียกได้ว่าต้องเบียดเสียดกันเข้ามา กุลบุตรนี้ได้เดินทางร่วมไปกับสาธุชนเหล่านั้นด้วย และมีโอกาสได้ฟังธรรมะ ในขณะที่ได้ฟังธรรมะพร้อมกับสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น เกิดความรู้สึกประหนึ่งว่า พระศาสดาแสดงธรรมะเฉพาะกับตนเท่านั้น พระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ละเอียดลึกซึ้งลุ่มลึกไปตามลำดับ ทรงชี้ให้เห็นถึงโอกาสอันแสนยากที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ ควรจะตักตวงสร้างบุญใหญ่มุ่งไปสู่อายตนะนิพพาน ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เราเป็นผู้ที่โชคดีอย่างมากที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ หากเราไม่ได้มาฟังธรรมะในวันนี้แล้ว ก็คงเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ดังนั้น ไม่ควรประมาทในการสั่งสมบุญ ควรจะสร้างบุญพิเศษอะไรสักอย่าง ก็มองเห็นต้นประดู่ที่เป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระพุทธองค์ จึงคิดว่า ฐานะที่ตนก็ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยดังเช่นคนอื่นๆเขา จะเอาบุญด้วยการปลูกต้นไม้นี้บูชาพระธรรม จึงเอาหน่อต้นโพ ที่ออกจากต้นโพนั้นมาปลูกใหม่เพื่อบูชาพระพุทธองค์ โดยตั้งใจดูแลรักษาอย่างดีเป็นเวลานานถึง5 ปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแต่ละพระองค์นั้นจะมีต้นไม้คู่บุญบารมี คือเป็นต้นไม้เพื่อการตรัสรู้ธรรมะแต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไป เมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งตรัสรู้ที่โคนต้นไม้ต้นใด ต้นไม้ต้นนั้นจะได้นามว่าต้นโพ แปลว่าต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ กุลบุตรนี้ดูแลต้นประดู่โพธิพฤกษ์ ถึง5 ปี จึงได้เห็นต้นไม้ มีดอกออกบานสะพรั่ง ก็เกิดมหาปีติขนลุกขนพองทีเดียว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลเล่าเรื่องราวทั้งหลายให้พระพุทธองค์ทรงทราบ เมื่อพระพุทธองค์สดับเรื่องราวความตั้งใจในการปลูกต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชาของกุลบุตรนั้นแล้ว จึงทรงมองไปในอนาคตการ ได้เห็นผลบุญอันมหาศาลที่จะบังเกิดขึ้น จึงตรัสพยากรณ์ณที่ตรงนั้นว่า ผู้ใดปลูกต้นโพนี้และกระทำพุทธบูชาโดยเคารพ เราจะพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว ผู้นั้นย่อมเข้าถึงอานิสงส์ใหญ่ไม่มีประมาณ จักได้เสวยเทวราชสมบัติในเทวโลกตลอด30 กัป และจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ64 ครั้ง เมื่อเคลื่อนจากดุสิตพิภพแล้ว อันกุศลมูลตักเตือน เสวยสมบัติทั้งสองแล้ว จักรื่นรมอยู่ในความเป็นมนุษย์ ผู้นั้นมีใจแน่วแน่เพื่อความเพียร สงบระงับไม่มีอุปธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว จักไม่มีอาสวะ ได้บรรลุพระนิพพาน เธอจะเป็นผู้สงบระงับในที่ทุกสถาน ด้วยบุญที่ได้ปลูกต้นโพเป็นพุทธบูชา ในกัปที่74แต่กัปนี้ เธอจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงสมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีนามปรากฏว่า ธนเสน ในกัปที่73แต่กัปนี้ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7ครั้ง ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีพระนามว่า สมันตเนมิ ในกัปที่20แต่กัปนี้จะได้เป็นกษัตริย์พระนามว่า ปุณกะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีพละมาก ภพชาติสุดท้ายก็จะสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6เมื่อท่านได้ฟังอย่างนั้นแล้ว ก็บังเกิดมหาปีติและตั้งใจทำบุญจนตลอดชีวิต ได้ท่องเที่ยวไปในสุคติโลกสวรรค์และมนุษย์ จนมาถึงสมัยพุทธกาล ท่านได้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงพร้อมด้วยศรัทธา จึงออกบวชเมื่ออายุเพียง7 ขวบเท่านั้น แล้วก็ได้บรรลุพระอรหันต์ขณะปลงผมนั่นเอง จะเห็นได้ว่าการมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีจิตใจผูกพันกับพระพุทธองค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้น มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ เพียงเราตั้งใจหมั่นทำความดีเป็นพุทธบูชา ปรารภเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้ว สร้างบุญไปด้วย ด้วยหัวใจของนักสร้างบุญบารมี และหมั่นเจริญพุทธานุสติ มหานิสงส์ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนเรื่องราวที่บังเกิดขึ้นมาแล้ว กับผู้สร้างบุญบารมีในกาลก่อน เมื่อได้ทราบอย่างนี้แล้ว ก็ให้มาระลึกถึงพระพุทธเจ้ากันบ่อยๆ เวลาสร้างบุญอะไรก็ให้นึกถวายเป็นพุทธบูชา จะได้มีอานิสงส์ใหญ่ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมะอีกด้วยนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ